สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรีวิวที่ไม่ธรรมดา เพราะเราไม่ได้มาดูรถยนต์เหมือนเคย แต่เราจะพาไปสัมผัสสุดยอดเทคโนโลยีการบินและความแข็งแกร่งทางการทหาร นั่นก็คือเครื่องบินรบ FA ห้าสิบ กิโลฟารัสลบสิบเจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ล่าสุดบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในเครื่องบินรบที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดในโลก ด้วยสมรรถนะที่ครบครันดีไซน์ที่ดุดันและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำเกินกว่าที่หลายคนคาดคิด เอฟ เอ ห้าสิบ กิโลฟารัสลบสิบเจ็ด ถือเป็นผลลัพธ์ขององค์การพัฒนาต่อยอดจากตระกูล FA ห้าสิบ เดิมที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในหลายประเทศทั่วโลก รุ่นใหม่นี้ในปี สองพันยี่สิบหก ได้ถูกยกระดับทั้งด้านพละกำลัง การบินที่คล่องตัวและระบบอาวุธที่ทันสมัยยิ่งกว่าเดิม เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การปฏิบัติภารกิจหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกการโจมตีหรือการป้องกันทางอากาศเรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดเบาที่คุ้มค่ามากที่สุดในยุคปัจจุบัน ดีไซน์ของ FA ห้าสิบ กิโลฟารัสลบสิบเจ็ด นั้นดูดันโฉบเฉี่ยวและทันสมัยตั้งแต่หัวเครื่องที่ถูกออกแบบให้มีรูปทรงแหลมเพื่อให้สามารถตัดอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปีกถูกปรับปรุงใหม่ให้มีความมั่นคงและคล่องตัวมากยิ่งขึ้น โครงสร้างเครื่องบินใช้วัสดุคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ทะลุถึงแมค หนึ่งจุดห้า และมีระยะปฏิบัติการที่ไกลขึ้นอย่างชัดเจน ภายในห้องนักบินก็ได้รับการออกแบบใหม่ให้ทันสมัยและรองรับเทคโนโลยีล่าสุด หน้าจอแสดงผลเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบ เอช ยู ดี และ Helmet Mount Display ที่ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมและตรวจสอบสถานการณ์ได้แบบเรียลไทม์ โดยไม่ต้องละสายตาจากท้องฟ้าระบบ Avionics ถูกยกระดับให้สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับหน่วยรบอื่นๆ ได้ทันทีผ่าน Data Link ซึ่งทำให้ FA ห้าสิบ กิโลฟารัสลบสิบเจ็ด กลายเป็นเครื่องบินรบที่ตอบโจทย์การรบยุคใหม่อย่างแท้จริง ด้านขุมพลัง FA ห้าสิบ กิโลฟารัสลบสิบเจ็ด ใช้เครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ให้กำลังแรงกว่าเดิม มีการปรับระบบการเผาไหม้และระบบควบคุมการไหลเวียนของอากาศ ทำให้มีอัตราการไต่สูงขึ้นพร้อมทั้งยังประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นในระหว่างบินระยะไกล จุดนี้ถือเป็นการพัฒนาให้สอดคล้องกับความต้องการในสนามรบยุคใหม่ ที่ต้องเน้นทั้งความแรงความเร็วและความประหยัด ระบบอาวุธของ FA ห้าสิบ กิโลฟารัสลบสิบเจ็ด ก็ถูกยกระดับเช่นเดียวกันสามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นจรวดอากาศสู่อากาศแบบนำวิถี ความสามารถในการโจมตีภาคพื้นดินด้วยระเบิดนำวิถีแม่นยำสูง หรือแม้กระทั่งการใช้ปืนกลอากาศที่มีอัตราการยิงสูงและรุนแรง ในการรบแบบประชิดตัวระบบเรดาร์ที่ติดตั้งมาเป็นรุ่น เอ อี เอส เอ Radar ซึ่งทันสมัยและสามารถตรวจจับเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าในระยะไกลกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ช่วยให้นักบินมีความได้เปรียบในการต่อสู้ทางอากาศ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ เอฟ เอ ห้าสิบ กิโลฟารัสลบสิบเจ็ด ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นเพียงเครื่องบินรบขนาดเล็ก แต่ยังสามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องฝึกชั้นสูงสำหรับนักบินรุ่นใหม่ได้อีกด้วย นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายประเทศถึงสนใจรุ่นนี้ เพราะมันสามารถใช้ได้ทั้งในภารกิจจริงและการฝึกซ้อม ทำให้คุ้มค่ากับงบประมาณที่ต้องใช้ เมื่อพูดถึงราคาก็ถือว่าน่าสนใจ เพราะ เอฟ เอ ห้าสิบ กิโลฟารัสลบสิบเจ็ด แม้จะมีสมรรถนะสูงแต่ก็มีราคาที่ถูกกว่าการจัดหาเครื่องบินรบขนาดใหญ่หลายเท่า ประเทศที่มีงบประมาณจำกัดแต่ต้องการความทันสมัยและความพร้อมทางอากาศ ก็มักเลือกเครื่องบินแบบนี้เข้าประจำการ จุดเด่นอีกอย่างของรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้คือการปรับปรุงระบบป้องกันตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนการล็อกเป้า ระบบปล่อยตัวลวงเพื่อต่อต้านจรวด และการใช้เทคโนโลยี stealth บางส่วนเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ แม้จะไม่ใช่ stealth เต็มรูปแบบเหมือนเครื่องบินรุ่นใหญ่ แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้คู่ต่อสู้ตรวจจับได้ยากขึ้น ในภาพรวมแล้ว เอฟ เอ ห้าสิบ กิโลฟารัสลบสิบเจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการยกระดับครั้งสำคัญของเครื่องบินขับไล่ขนาดเบา มันผสมผสานระหว่างความเร็วความคล่องตัวเทคโนโลยีทันสมัยและระบบอาวุธครบครันเข้าไว้ในแพ็กเกจที่มีราคาจับต้องได้สำหรับประเทศที่ต้องการความมั่นคงทางอากาศโดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล นี่คือคำตอบที่ลงตัวที่สุด และนี่ก็คือรีวิวสุดพิเศษจากช่อง Car Review ที่ครั้งนี้เราพาทุกคนมารู้จักกับ เอฟ เอ ห้าสิบ กิโลฟารัสลบสิบเจ็ด Fighter Jet รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบินรบที่กำลังเป็นที่จับตามองในเวทีโลก ถ้าชอบการรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีหาดีที่เราจะนำมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกครั้งในอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรีวิวที่ไม่ธรรมดา เพราะเราไม่ได้มาดูรถยนต์เหมือนเคย แต่เราจะพาไปสัมผัสสุดยอดเทคโนโลยีการบินและความแข็งแกร่งทางการทหาร นั่นก็คือเครื่องบินรบ เอฟ เอ ห้าสิบ กิโลฟารัสลบสิบเจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ล่าสุดบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในเครื่องบินรบที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดในโลก ด้วยสมรรถนะที่ครบครันดีไซน์ที่ดุดันและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำเกินกว่าที่หลายคนคาดคิด เอฟ เอ ลบห้าสิบ กิโลฟารัสลบสิบเจ็ด ถือเป็นผลลัพธ์ขององค์การพัฒนาต่อยอดจากตระกูล เอฟ เอ ห้าสิบ เดิมที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในหลายประเทศทั่วโลก รุ่นใหม่นี้ในปี สองพันยี่สิบหก ได้ถูกยกระดับทั้งด้านพละกำลัง การบินที่คล่องตัวและระบบอาวุธที่ทันสมัยยิ่งกว่าเดิม เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การปฏิบัติภารกิจหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกการโจมตีหรือการป้องกันทางอากาศเรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดเบาที่คุ้มค่ามากที่สุดในยุคปัจจุบัน ดีไซน์ของ เอฟ เอ ห้าสิบ กิโลฟารัสลบสิบเจ็ด นั้นดูดันโฉบเฉี่ยวและทันสมัยตั้งแต่หัวเครื่องที่ถูกออกแบบให้มีรูปทรงแหลมเพื่อให้สามารถตัดอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปีกถูกปรับปรุงใหม่ให้มีความมั่นคงและคล่องตัวมากยิ่งขึ้น โครงสร้างเครื่องบินใช้วัสดุคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ทะลุถึงแมค หนึ่งจุดห้า และมีระยะปฏิบัติการที่ไกลขึ้นอย่างชัดเจน ภายในห้องนักบินก็ได้รับการออกแบบใหม่ให้ทันสมัยและรองรับเทคโนโลยีล่าสุด หน้าจอแสดงผลเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบ เอช ยู ดี และ Helmet Mount Display ที่ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมและตรวจสอบสถานการณ์ได้แบบเรียลไทม์ โดยไม่ต้องละสายตาจากท้องฟ้าระบบ avionics ถูกยกระดับให้สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับหน่วยรบอื่น ๆ ได้ทันทีผ่าน Data Link ซึ่งทำให้ เอฟ เอ ห้าสิบ กิโลฟารัสลบสิบเจ็ด กลายเป็นเครื่องบินรบที่ตอบโจทย์การ